หนึ่งโอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง ที จี อะไร
ที เกมเมอร์ ที เอช นะครับ
ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับน้องกันอีกแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าความไวขนาดนี้กระโดดสูงขนาดนี้แน่นอนว่าต้องเล่นกับใคร
เห็นน้องไหม
อ๋อโหเห็นน้องไหมทุกคน ผมลืมซื้อปืนนะเพราะเมื่อกี้จริงๆคลิปนี้ผมจะไม่อัดแล้วนะ แต่ว่าน้องให้อัดเพราะฉะนั้นก็อัดไปครับ อ๋อ มันยิงไม่ตายอ่ะ เอื้อ <laughs> นะครับตาแรกเราก็อ่อน
ห้าร้อย
ฮะ
พี่กาวเลือกห้าสิบมา
อ้าวเหรอ
คือ
อ้าว สวยแล้วโอ้ ไม่น่าเลย
โทโด โถ
ไม่น่าเลยว่ะโอ้
ใช่
เอามาผิดใช่ไหม
อือหือ
อ๋อ
ต้องกันไม่แหกตา
เออ นั่นน่ะดิทำไมพี่ไม่แหกตาเนาะ
ก็พี่กันไม่รู้ว่าทำไม มันถึงเลือกแบบ
แล้วมัน โอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรนะครับ เราเล่นแบบนี้ก็เลยได้ พี่เล่นได้แค่ Desert เนาะ
พี่กันคิดว่าน้องอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ดิ เสียบัตรสร้างห้องฟรีเลยเนาะ
เออ
ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวมีของน้องอีก แล้วก็เราก็เอามาเล่นกันอีกใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดเขาแจกบัตรเจ้าของฟรีสองอันให้เรา ให้น้องกับพี่การคนอื่นไม่ให้เลยอะว่าไง
ดีดิ
ก็คือแบบ
เจียมใจดี อยู่ไหนอะ
เข้ามาปุ๊บแล้วได้บัตรสร้างห้องสองอันปั๊บเลย
นี่พี่มีสูตรใหม่แล้ว ยิงอะ เฮ้ย เอ้า โดนวงทีเดียวตายเลย What
ก็มันต้องก็พี่กันเลือกห้าสิบใช่หรอ
กำงั้นพี่เล่นแค่ปืน ยู เอส พี พอ
เอส พี หรอเราให้พี่กันเล่นอะไรก็ได้
โอเค งั้น Desert ละกัน
หรือไม่ก็จะเอาปืนแบบใหญ่ๆ
น้องก็ซื้อเกาะดิ เกาะอะไรอ่ะ
ก็สี่น้องซื้อ
เออ
อยู่
damage มันจะลดไหมเนาะ อืม น่าจะลดแหละ ไปทุกคน ตอนนี้ครับก็สร้างห้องผิดใช่ไหม ปกติมันต้องเลื่อนห้าร้อยนะเนี่ย
น้องเล่นเอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้าน้องไม่ถนัดเท่าไหร่
โอ้โหเกิน
แต่ก็ได้อยู่
อยู่ไหนเนี่ย
เห็นน้องไหมเนี่ยว้าว
อ๋อ อยู่นี่นี่เอง
น้องขึ้นไปอยู่บนนี้นะ อ๋อย่
เอาไงล่ะจังหวะนี้
กันยิงถึงไหมอะ
ถึงดิ จอโทรศัพท์เปลี่ยนใหม่ด้วยนะทุกคน มาดูกันว่ามันจะคืนเคลงไหมนะ มันจะลื่นปลื้ดไหม เรามาดูกัน เฮ้ย ยิงมั่วเลยนะ เท่าที่เปลี่ยนแล้วผมสัมผัสมานะ ผมว่ามันลื่นขึ้นนะ เฮ้ย ได้ขำ ขำเฉย ขำเฉย เดี๋ยวขำไม่ออก เดี๋ยว เอ็ม พี จะลอดเข้าหัวให้
เอ็ม พี สี่ศูนย์เหรอ
เออ
ก็ได้
เดี๋ยวก็รู้ว่าก็ได้
พี่กันมาที่เอ็มที่เกิดน้องนะพี่กันเอารองเท้ากระโดดสูงกับรองเท้าบินนะไปใช้นะ
ไม่เอา ไม่เป็นไร
พี่กันคราวนี้หนึ่งหนึ่ง เอ็ม พี ศูนย์ เอ็ม พี สี่ศูนย์ไม่ได้น้องซื้อ เอ็ม พี สี่ศูนย์มาด้วย
เออโอเค
เฮ้ยแต่น้องเอา เอ็ม เจ็ดเก้า มาอยู่นะ
อ้าว
เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดเก้า เลย
อยู่ไหนล่ะ
นี่
อย่าเพิ่งยิง ไหน อ่ะเริ่ม บอกให้ยิงได้เลยนะ ผมไม่มีข้ออ้างอะไหนจ๊ะ
ยิงยิงยิง
ไหนวะ
ยิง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 ปั๊บจิกุ
อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ไหนวะ
ยิงมั่วซั่วไปก่อน
อ๋อ อยู่นี่ เอาไงล่ะ
ไม่โดนสักนัด
หัวแตกไป
แล้วเขาบอกไม่โดนสักนัดเลยทำไม
มา มา เอาจริงละ เอาจริงละ <laughs> บอกเอาจริงสภาพ สร้างห้องผิด จริงๆต้องเลือกห้าร้อยเนาะ ไว้วันอื่นเนาะ สกายเนาะ มันอัดอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เออ อัดคลิปอยู่
พี่กันครับถ้าเกิดเขาอะไรนะ
สี่นาทีที่แล้ว ฮะ
พี่กันครับถ้าเกิดเขาบัตรบัตรสร้างห้องเขาเอาไปแล้วแล้วพรุ่งนี้เขาแจกบัตรสร้างห้องอีกอะแบบวันนี้พวกน้องกับพี่เล่นไปแล้วบัตรสร้างห้องสองอันที่เราที่เล่น
ฮะ เฮ้ย เกือบตาย โดนวง
ได้เล่นเท่าไหร่อะหนึ่งเหรอ
เปล่า มันแค่เกือบโดนเฉยๆ
บูฮู
ถ้าโดนทีเดียวก็แห้งแล้ว
อ๋อเหรอ
อืมใช่
เจอน้อง เอฟ เจ็ดเก้านะ
ตาย
โอ้ทำไมพี่กันไม่ให้มาตั้งตัวก่อนอ่ะ
<laughs> ก็อยากบินไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไอใช้แค่ Desert Eagle เลยไม่โกงอะ
ก็จะฟิลลิ
เจาะเกาะไม่เข้าด้วย damage แค่ยี่สิบอู้ แค่ยี่สิบก็เยอะแล้วนะสามเม็ดแตก สองเม็ดอีกสองเม็ดแตกเลย แต่พี่จะเอาหัว พี่ไม่เอาตัว
แต่ของน้องมีสองควงกับสกานะ
แล้วไงอ่ะอุ้ยเออว่ะ น่ากลัวนะ
แต่น้องจะใช้สองควงในฐานะอันนี้เท่านั้น
ก็แล้วแต่
น้องจะใช้สกาตอนที่เลือดที่กันอยู่เหลือน้อย
มาดิ เฮ้ยอย่าบินดิขี้โกงว่ะ
เอ้า
เอ้าทำไมดอกเดียวแห้งเลยเหรอ สรุปใครโกงเนี่ย
เอ้าพี่กันเลยเอาสองควงอ่ะ
อะไรดีเซิร์ต
เอาแล้วทำไมพี่กันตั้งไอ้วัวแล้วทำไมน้องเห็นมันเป็นเออซองควงลูกเงาเงาอ่ะ
ดูสิ
น้องเห็นมันเป็นลูกเงาเงาอ่ะ
รูปอะไรนะ
ลูกเงาเงาเอพีซี ลูกเงาเงาอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
ไหนไหนแค่แค่จะคิดข้ออ้างยังคิดไม่ออกเลย เฮ้ย จะโดนวงเอานะเนี่ยอุ้ยเฮ้ย ใช้อะไรอ่ะ
แกตติ้งนี่แกตติ้งยู ไม่ยิงเรือเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอดเว้ย
เอาอะไรอ่ะ
เอาตายแล้วเหรอเม็ดเดียวเองนะ
พี่กันใช้ ยู เอ็ม พี พี่กันเมื่อกี้น้องก็เห็น เมื่อกี้พี่กันถือไอ้วอลน้องก็เห็นพี่กันใช้เอออะไรนะ ซอง นี่ ซองควร ตาตาดิน้องก็เห็นพี่กันใช้ ยู เอส พี
ฮะ
แล้วมันใสๆอ่ะ
อย่ามามั่วให้เยอะได้ป่ะข้ออ้างว่ะอาทิ้งดีเซิร์ตเลย อาทิ้งดีเซิร์ตแล้วมีแต่หมัดแล้วพอใจยัง
แต่ว่าน้องไม่แต่สองควง
แป๊บนึงพี่ขอดูอันนี้ก่อนน้องทิ้งอย่าเพิ่งยิงนะ เอ้าน้องมี U U S P ป่ะ
พี่เจ็ดน้อง พี เอส พี เหรอมี
ทิ้งให้หน่อย
พี่กันไม่ได้เอามาหรอ
ไม่มีปืน
อ่ะ
ไหนวะไหนอะไหนอะไม่เห็นเลย เอาไหนอะ
นี่ไง
เออสวย thank you เอาไง
นัดแรกเป็น
หุยซองอ่ะ
ใช่
เฮ้ย เอาไงล่ะพ่อคุณ หุย
เลือดเหลือหนึ่งเหรอ
ใช่เลือดเหลือหนึ่ง
เอา หมด กันเวน จะสามสิบ
เฮ้ย ก็ทีอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เหลือสิบแปด
เฮ้ย เออ พี่เอา ยู เอส พี นี่แหละ แจ๋วดี
ตอนนี้ก็ ยู เอส พี
ฮะ
ตอนนี้ก็ ยู เอส พี แต่น้องใช้อะไรนะ Desert ดีกว่า
เอางี้หนึ่งหนึ่ง ยู เอส พี เอาปะล่ะ
ดึงดึง ยู เอส พี น้องลายลงเป็นคืนขึ้นไปเลย
มีปะล่ะ ยู เอส พี อ่ะ มีไหม
แต่น้องซื้อ Desert แล้วอ่ะ
เออ มันก็ต้องมี ยู เอส พี เหลือดิ อ๋อ ลืมไปน้องให้พี่แล้วนี่นะ มันไม่มี หูเกือบตาย
แล้วน้องเหลือสี่
ใช่เหรอ ขอบคุณที่บอก
โอ้โห
ไม่เก็บศพดีกว่า หนึ่งหนึ่ง ยู เอส พี เอาปะล่ะ
เจ็ดรอบ
อ่ะให้ปืนอะไรก็ได้ อ่ะให้ปืนละก็ได้
โอ้โห น้องน้องถึงกับขั้นตกใจ
ให้พี่ทิ้งเกาะเลยไหม
อ่ะ
เอาไหม ดู ทิ้งหมวก อันนี้ไม่ทิ้งได้ไหมอ่ะ
ทิ้ง
โอ้
ทิ้งทิ้งทิ้งทุกอย่างที่อยู่ในตัวพี่กัน
no อ่ะทิ้งละ
แล้วแล้ว
เหลือแค่ไอวอลกับ ยู เอส พี
แล้วก็น้องจะน้องจะอะไรนะน้องจะให้พี่กันน้องจะอ่อนให้พี่กันหนึ่งตาแล้วน้องก็แล้วน้องก็ชนะหกตาแล้วน้องก็จะชนะแล้วน้องก็จะอ่อนให้พี่กันหนึ่งตาแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งทุก เอ็น พี สี่ศูนย์
โอ้ยังไงน้องก็แพ้ บอกเลย
หนึ่งหนึ่งปืนอะไรก็ได้ยกเว้น เอ็น พี
อ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ อ่ะ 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 ลงก่อนไหม อุ้ย เฮ้ย เอาวะ เอาวะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ทำไมเล่นไป
ไม่ใช้แกนดิ้งดีกว่ามันมันปืนกระจอก
มาหนึ่งหนึ่ง ยู เอส พี มีปะเนี่ย
พี่เหรอน้องใช้ Desert ได้ไหมอ่ะ
โอ้ย สกายก็ทิ้ง Desert สิ
น้อง Desert และ พี เอส พี ก็จะพาให้น้องหนึ่งหนึ่ง
มี ยู เอส พี ป่ะ
ยู เอส พี น้องซื้อ Desert เข้าไปแล้วแล้วน้องทิ้งแล้วน้องก็เห็น ยู เอส พี แม็กรอน้องอยู่
อ๋อ นี่ไง มีใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงน้องขอลงก่อนมันโกง
มัน
แบบนี้เนี่ย
มัน
มันจะได้แบบสะดวก
มัน มันไม่ได้โกงหรอก พี่จะสามารถยิงน้องได้ใช่ไหม น้องก็จะยิงพี่ไม่ได้ เอาไหนบอกจะไม่บิน ไหนจะลง ฮะไหน อุ๊ย
โอ้ยอย่าใช้ Desert Eagle
ฮะ
อย่าใช้ Desert Eagle
อ่ะให้ใช้ก็ได้ แต่พี่ต้องระวังเยอะๆเลยนะ ถ้าน้องใช้
ใช้ Desert เหรอ
อือฮึ อ๋อ คิดอะไรออกแล้ว คิดอะไรออกแล้วสกาย
อะไรหรอ แล้วแจกของอะไรพี่คุณพูดอ่ะ
ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่าผมมีบั๊กนะครับ บั๊ก เฮ้ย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  ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ถึง ขึ้นไม่ถึง โอ้ไม่ทัน ไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่ ประมาณนี้แล้วกันทุกคน ฮึบ ล่วงว่ะ ล่วงว่ะ อุ้ย รอด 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 บัว
แล้วน้องก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
ใช่เหรอ
ใช่ ที่เกิด แต่น้องขอบินไปก่อน
เฮ้ย ขึ้นได้แล้วว่ะ โอ้ ล่วงเฉยเลย วงจะบีบกูตายก่อนไหมวะเนี่ย ฮึบ อ่า แล้วก็ อ่า แล้วก็ อย่า โอเค หล่น พอ ว่าไงจ๊ะ พี่ตั้งไอ้บอกแกล้งน้องดีกว่า
ตายป๊อปปี้ป้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงหัว <laughs> ได้
ตอนนี้ต้องขอเอิม
ปืนอะไร
แกนี่ได้ไหมฮะ
ได้ พี่ให้พี่ใช้อะไร
แกนี่เหมือนกัน
ไม่เอาใช้ ยู เอส พี น้องใช้อะไรก็ได้
พี่ก็ใช้สกาเถอะ
ไม่เอาล็อก เอา ยู เอส พี นี่แหละยังไงน้องก็แพ้ แต่พี่เล่นปืนอื่นน่ะ ที่ไม่ใช่ ยู เอส พี อ่ะ มา เราจะมาให้น้องชนะกัน ถ้าน้องชนะน้องจะมีความสุขไหมอ่ะ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นพี่ให้น้องชนะดีกว่าเนาะ เนาะ น้องจะได้มีความสุข
เห็นน้องไหม
แน่จริงยิงพี่ให้ตายดิ เฮ้ย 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 มันเอาจริงว่ะ เฮ้ย มันเอาจริงว่ะ เกือบ ทำอะไรอะ ทำอะไร
รองเท้าดิ
อาสกิด เอา เอา อาสกิด เอา เอา
พี่กันอย่าเพิ่งยิงน้องอ่ะ
เออได้จริงก็ยิงให้โดนดิ วู้มเลย เอ้า
อะไร
ตายวง <laughs> ตอนนี้สรุปใครชนะ
น้อง
ก็สำหรับอะไร
ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
<laughs> โอเค
ขอออกจากโคลอเซียมอันนี้ก่อนดีกว่า